สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงผักสวนครัวนั้น คุณผู้ชมคงนึกถึงชะอมเป็นอย่างแรกเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ชะอมทานคู่กับน้ำพริกกะปิ และข้าวสวยร้อนๆ ต้องบอกเลยว่าเข้ากันได้ดีมากเลยล่ะค่ะ และวันนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาบุกถึงสวนชะอม และพืชอีกหลายชนิดของคุณอาพนม จะเป็นยังไงบ้าง เราไปพบกับคุณอาเขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอาชื่ออะไรคะ
ผมนายพนมอ่อนนาคอยู่ตำบลท่าข้ามอำเภอค่ายบางจันจังหวัดสิงห์บุรีครับ
คุณอาปลูกพืชอะไรบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็มีชะอมกะเพรา พริกครับ แล้วก็ทำอ้อย ด้วยครับ
โอ้โห ปลูกหลายอย่างมากเลยนะคะ เริ่มจากชะอมก่อนเลยละกันค่ะ คุณอาปลูกชะอมกี่ไร่คะ
ผมนี่ตอนนี้ผมปลูกไว้300กิ่ง
คุณอามีวิธีการดูแลชะอมยังไงบ้างคะ
โอ้ยชะอมมันดูแลง่ายครับมันไม่ได้ยากเย็นเลยครับ มีน้ำฉีดยาบำรุง ปุ๋ยมั่งนิดหน่อย ก็ได้ผลมาอย่างเงี้ยแต่ผมซื้อ กิ่งพันธุ์เข้ามาครับเนี่ย กิ่งละ4 บาท แล้วก็มาปลูกลงหลุมเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ รดน้ำ ฉีดฮอร์โมน
แล้วต้องปลูกนานแค่ไหนคะ ถึงจะมีผลผลิตให้เราเก็บได้
ของผมนี่มันประมาณ2 เดือนครึ่งได้นะที่ได้ผลผลิตมั่งเริ่มได้ฮะ
แล้วคุณอาได้เก็บขายบ้างหรือยังคะ
เก็บมาเยอะแล้วครับ เก็บมาหลายเที่ยวแล้ว ก็พอได้ครับตอนนี้ก็ กิโลละ40 บาท ครั้งหนึ่งก็ประมาณ6-7 โลก็ทำผสมผสานไปมั่งพริกมั่งกะเพรามั่งอะไรมั่งก็พอได้ครับ
โอ้โห หนูเชื่อว่าถ้าต้นโตเต็มที่ต้องได้ผลผลิตเยอะแน่นอนเลยล่ะค่ะ แล้วทำไมคุณอาถึงเลือกปลูกชะอมล่ะคะ
ก็เห็นอายุมันมากแล้วครับก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็มันมีที่อยู่นิดหน่อยก็เลยปรึกษากัน ก็แม่บ้านเลยแบบจะทำอะไรกันดีเราแก่ตัวไปแล้วเราจะไปทำอย่างอื่นเราก็ไม่ไหว แต่อย่างนี้ก็เก็บขายได้ทุกวันทุกวันมันก็พอมีรายได้ มาจุนเจือครอบครัวครับ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะคุณอา เพราะว่าการปลูกพืชหลายอย่างผสมผสานกัน ก็ช่วยให้เรามีรายได้ไม่น้อยเลยจริงไหมคะ แล้วมาถึงเรื่องกะเพราบ้างค่ะ ทำไมคุณอาถึงเลือกปลูกกะเพราล่ะคะ
กะเพรานี่ก็ มันก็ได้ไวอะนะได้เก็บขายได้ไวเดือนครึ่งเนี่ยมันก็ได้ผลแล้วได้ผลประโยชน์แล้ว
คุณอามีวิธีการปลูกกะเพรายังไงบ้างคะ และปลูกทั้งหมดกี่ไร่คะ
ต้นมันเนี่ยผมก็ไปเอามาแต่บ้านแฟน ตอนมันขึ้นมาลูกเล็กๆผมก็เอามาขุดหลุมแล้วก็ปลูกแล้วก็รดน้ำฉีดฮอร์โมน แล้วผมก็ได้เดือนครึ่งเนี่ยได้ผลประโยชน์แล้ว ตอนนี้ก็เก็บ โละไปเลยเนี่ยว่าเขาเอาหมดเลยทีเดียวก็ตัดไปเลยเนี่ย ตัดไปเมื่อวานนี่ แล้วตอนเย็นผมก็ฉีดฮอร์โมนอีก กะเพรานี่ก็ประมาณสัก500หลุม500ต้น500กกเนี่ย
ในการเก็บแต่ละครั้งคุณอาเก็บกะเพราได้เยอะแค่ไหนคะ
ก็มันก็ต้องมีเวลาที่เขาจะสั่งเรานะครับเขาสั่งมากเราก็ตัดมากเราสั่งตอนนี้สมมติ20 โลก็ตัดให้เขา แล้วแต่ จะสั่งมากสั่งน้อยแต่ก็เขาก็จะสั่งเราแทบทุกวันนะถ้าเรามี
ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ผลผลิตดีแบบนี้กำไรงามๆจะไปไหนเสียล่ะคะเนี่ย มาถึงเรื่องพริกบ้างค่ะ คุณอาปลูกพริกพันธุ์อะไรคะ แล้วมันมีข้อดียังไงบ้าง
พันจินดาครับพันจินดา แล้วมีเม็ดดีเม็ดใหญ่นี่ครับเม็ดใหญ่ดี น้ำหนักก็คงจะดีด้วย
คุณอาได้ฉีดกรีนนาโนแคปซูลกับอะไรบ้างคะ
เนี่ยผมฉีดหมดเลยครับเนี่ย ใช้หมดเลย ทุกอย่างเลยเนี่ยใช้อย่างฮอร์โมนนี่อย่างเดียวเลย
คุณอารู้จักกรีนนาโนแคปซูลได้ยังไงคะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจสั่งซื้อกรีนนาโนแคปซูลมาใช้ล่ะคะ
ผมก็ดูในทีวีครับ ก็ทีแรกก็ไม่ค่อยไม่เชื่อเหมือนกันก็ดูทุกวันทุกวันไปประมาณสัก2 อาทิตย์ได้ผมก็เลยเอาลองสั่งมาดูที่ ก็เลยใช้อยู่ทุกวันนี่นะครับ วันนี้ผมก็ใช้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยเริ่มปลูกใหม่ๆผมก็ใช้มาเลยเนี่ย ผลผลิตก็ดีครับตอนนี้ชะอมนะเขาไม่ออก แต่ของผม ออกเรื่อย ผมได้เก็บเรื่อย
ตอนแรกคุณอาคิดไหมคะว่าในทีวีเขาจะหลอกให้เราหลงเชื่อ หรือว่ามีการเตรียมกัน
ทีแรกผมก็คิดนะแต่ไหนๆเราก็อยากจะลองอะลองเสี่ยงเอาเลยว่าลองดู มีคนอื่นเขาก็มาแนะนำอย่างอื่นผมก็ไม่ฟังเขาไม่เชื่อใครผมก็สั่งมาเลยเขามาให้ผมลุกขึ้นผมฉีดเลย 5-6 วันผมมาดูใหม่ โอ้โหใครมาเห็นก็บอกเอายาอะไรมาฉีดเอาฮอร์โมนอะไรมาฉีดบอกเนี่ยผมก็บอกให้เขาดูเขาก็ดูที่ขวดนะ
โอ้โห ถือว่าเป็นการเสี่ยงที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะคุณอา แล้วเรื่องของราคามันเป็นยังไงบ้างคะ
ราคาก็ไม่แพงนะครับ ถือว่า ชาวนาชาวสวนนี่ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ คุ้มครับคุ้ม
แล้วคนที่ผ่านไปผ่านมาเขามาทักยังไงบ้างคะ
เขาก็มามองดูมาดูเวลาผมฉีดเนี่ยเขาก็มาดูผมว่าผมใช้อะไรบ้าง ดูที่เนี่ยผมไม่ได้ใช้อะไรผมใช้อย่างเดียวนะครับ ยาฆ่าแมลงผมก็ไม่เคยได้ใช้ ผมก็แนะนำเขาคนอื่นมาก็ผมก็แนะนำ ผมก็อยากจะให้เขาได้ดีบ้าง
เรื่องต้นทุนการใส่ปุ๋ยล่ะคะ มันลดลงยังไงบ้าง
เนี่ยผมทำมาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย3 เดือนกว่าเนี่ยผมใช้ปุ๋ยไปครึ่งกระสอบใหม่ๆอะตอนใหม่อะแรกๆอะ แล้วก็ตอนหลังนี้ก็ไม่ได้ใช้เลยก็ใช้แต่ของนี้อย่างเดียวเลย
โอ้โห นอกจากผลผลิตจะดีแล้ว ยังลดต้นทุนลงได้เยอะเลยนะคะคุณอา แล้วในเรื่องของอ้อยล่ะคะ คุณอาปลูกทั้งหมดกี่ไร่ แล้วอ้อยพันธุ์นี้มันมีข้อดียังไงบ้างคะ
7 ไร่ครับ เขาว่ามันต้านทานโรคดีอะไรดีก็ได้ว่าน้ำหนักมันดีเขาก็แนะนำทางโรงงานเขาก็แนะนำให้เอาอย่างนี้มันมีว่าเลยอ้าวปลูกก็ปลูก ก็เชื่อเขาโรงงาน
คุณอาฉีดกรีนนาโนแคปซูลกับอ้อยไปแล้ว มันเห็นผลดียังไงบ้างคะ
โอ้โห สูงครับสูง ลำดีลำใหญ่ ใครมาเห็นก็บอกโอ้โหอ้อยดีจังอ้อยดีจัง
โอ้โห เห็นคุณอาพูดขนาดนี้หนูอยากจะเห็นของจริงแล้วล่ะค่ะ พาหนูไปดูชะอมก่อนเลยนะคะ ถ้างั้นไม่รอช้าแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอ้โห ชะอมของคุณอาเห็นต้นเล็กๆแบบนี้ แต่ขอบอกเลยว่าแตกยอดออกเยอะมากเลยนะคะคุณอา คุณอาคิดว่าการที่เราฉีดกรีนนาโนแคปซูลมันช่วยให้ชะอมแข็งแรงยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้ลำต้นก็แข็งแรงดีครับเนี่ยมันแล้วก็แตกดีแตกยอดอะไรต่ออะไรแตกเนี่ยแตกมาเนี่ยยอดอวบ ใครมาเห็นเขาบอกโอ้โหกระชะอมทำไมยอดใหญ่จัง
เห็นบอกว่ามีประธานสภามาถามด้วยว่าเราใช้อะไร ทำไมชะอมถึงแตกยอดดีขนาดนี้ คุณอาบอกเขาไปว่ายังไงคะ
ประธานสภาแกก็มาดูเรื่อยนะครับมาถามมาดูว่าใบกระพงกระเพราอะไรต่ออะไรชะอมแกก็มาบอก ยอดดีจังเลยยอดอวบยอดใหญ่ ผมก็แนะนำให้เขาใช้พวกนี้
เห็นผลดีขนาดนี้คุณอาพอใจในตัวกรีนนาโนแคปซูลไหมคะ
ครับพอใจมากเลยครับได้ผลครับได้ผล
สุดยอดมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้หนูอยากเห็นอ้อยลำใหญ่ๆแล้วล่ะค่ะ คุณอาช่วยพาหนูไปดูหน่อยนะคะ
โอ้โอระวัง คุณจะตกใจเพราะผลผลิตที่ดีขึ้นทันตาเห็น เพราะนาโนแคปซูลที่ใครว่าดี ใครว่าเด่น ต้องหลีกทางให้กรีนนาโนแคปซูล ผลิตภัณฑ์ที่เกษตรกรถูกใจทั้งคุณภาพและราคา ไม่ว่าจะใช้กับนาข้าวก็เม็ดใหญ่ รวงงาม ผลผลิตราคาดีกว่าใคร กับพืชไร่ที่ว่าใกล้ตายก็กลับฟื้นให้ผลผลิตทันตาเห็น กับพืชสวนยิ่งถูกใจ ช่วยเพิ่มผลผลิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ พูดเลยว่าถ้าได้ใช้ระวังไว้ คุณจะตกใจกับผลลัพธ์ที่ได้คือ เงินในกระเป๋าที่เพิ่มขึ้นมากมาย แค่วิธีง่ายๆ กับกรีนนาโนแคปซูล เพียงแกะเม็ดและผสมกับน้ำตามอัตราส่วน ที่ระบุไว้ข้างขวด ฉีดพ่นให้อาหารทางราก ลำต้น และใบ เพียงเท่านี้แค่ 5 วันเห็นผลเปลี่ยนแปลงชัดเจนแน่นอน จะรออะไร ไม่พิสูจน์ไม่ได้แล้ว แล้วคุณจะรู้ว่าของถูกและดีนั้นมีอยู่จริง
โอ้ที่เอาผมเอามาฉีดตอนนั้นอยู่นี่โอ้ใบมันเขียวดำปึ๊ดเลย ผมบอกว่าถ้า ก็ถึงว่าติดใจเว้ย ไอ้ช่วงผมฉีดนะมันแรงนะมันแรงจัด ยอดมันจะพุ่งขึ้นเลย มันจะเปลี่ยนสีทันที ดูดีนี่ว่าคนเขาขี่รถผ่านเนี่ยเขามองดูว่าของเรานี่ทำไมใบมันเขียว เอาอะไรมาฉีดเขาบอกว่ากินนะเอากิน แบบไปใช้ตัวอื่นราคามันสูง พอผมไปเจอไอ้ตัวนี้ว่าราคามันถูกกว่า แบบตัวอื่นนี่ก็เอามาลองดู มันก็ไม่แตกต่างกันนี่นะ ของเราถูกกว่าถูกกันเยอะเลยโอ้ยให้เกษตรกรทุกคนนี่หันมาใช้เถอะเนี่ยมันไม่อันตราย ลูกเด็กเล็กแดงหรือว่าใครก็ได้ เป็นแม่บ้านแม่เรือนนี่ไปฉีดไปไหนก็พ่นได้สบายไม่มีอันตรายนะครับ ใช้ได้นี่ผมใช้ประจำนี่ หันมาใช้ตัวนี้นะมันลดต้นทุนได้เยอะ ประทับใจมากเลย ดีมาก
ใช้กรีนนาโนเนี่ยผมว่าเราดูฉีดแล้วมันจะดูใบมันที่เหลืองมันก็จะเขียวขึ้นมาทันทีเลย นะเขียวแล้วก็ดูต้นใบแข็งต้นแข็งรูต้นมันอวบดีอะไรดีมันไม่ค่อยมันดูแล้วไม่สมอสแมนะคล้ายๆว่าเปลี่ยนแปลงดูกอมันกลางแล้วก็ข้างล่างก็อวบดีอะไรเงี้ยต้นแข็งใบแข็ง ดูโรคแล้วก็ไม่ค่อยมีนะครับแตกต่างกันเยอะเลยครับแต่เราใช้กรีนนาโนนี่ มันแตกต่างกับเมื่อก่อนเราไม่ได้ใช้พอฉีดกรีนมาแล้วก็ดีนะผมว่าดีก็อย่างที่เขาโฆษณา ดีผมว่าดีมาก ปีนี้ก็เลยดูในโทรทัศน์แล้วก็สั่งเลยสั่งมาอีกเนี่ยเพิ่งฉีดมาได้ก็ประมาณ10 วันมั้งเนี่ย แล้วดูใบสวยนะเขียวปึ๊ดเลยนะ เอาถังกะลอนมาผสมกับวันนั้นฉีดเนี่ยโน่นนะเขียวดูสวยนะ ถ้าไม่จริงมันไม่เป็นอย่างนี้นะผมว่าฉีดแล้วแม่เนี่ยดูให้ใครมาดูก็ดีก็เขาของดีอ่ะ ใช่ไหมทีนี้บอกว่าทีนี้ว่าตามแต่คนจะเชื่อนะ เรามั่นใจเราเชื่อเราเอง เราเชื่อของเราเราทั้งลอง
โปรโมชั่นว้าวว้าวกรีนนาโนแคปซูล 20 แคปซูล ปกติ 3,000 บาท ลดเหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้น กรีนนาโนชนิดน้ำ 4 ขวด ปกติ 3,960 บาท ลดเหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้น 20 สายแรกต่อวันเท่านั้น จัดส่งฟรี โทร
โอ้โห อ้อยของคุณอาใบเขียวลำใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะ พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่คะ แล้วเป็นพันธุ์อะไรคะ
ตรงนี้พื้นที่7 ไร่ครับอ้อยพันธุ์ขอนแก่นนะ
พอฉีดกรีนนาโนแคปซูลไปแล้ว คุณอาพอใจในผลผลิตที่ได้ไหมคะ
พอใจครับดีมากๆครับตอนนี้ล้มหมดแล้วครับ มันหนักเกินไป <laughs> มันหนักไป
ดีมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วคุณอามีวิธีการดูแลอ้อยยังไงบ้างคะ และใส่ปุ๋ยไปทั้งหมดกี่ลูกคะ
ตอนแรกผมก็พอ แตกขึ้นหน่อมาผมก็ฉีดยาฉีดฮอร์โมนแล้วก็ให้น้ำก็เรื่องไม่ยากนะตอนที่ปลูกใหม่ๆก็ ใช้ไป10 ลูกรองพื้นเท่านั้นแล้วไม่ได้ใช้อีกเลย
เห็นบอกว่ากรีนนาโนแคปซูลก็ช่วยให้อ้อยทนแล้งได้ด้วย จริงไหมคะคุณอา
อ้อยมันทนแรง มีน้ำผมก็ให้ตอนนั้นผมก็ให้เดือนละครั้งไม่ได้ให้อีกเลยเนี่ยตั้งหลายเดือนแล้ว ก็ยังไม่ให้เลยไม่ได้ให้เพราะไม่มีน้ำแล้วตอนนี้
ถึงจะขาดน้ำยังไง แต่อ้อยของคุณอาก็ลำใหญ่ใบเขียวอยู่ดีนะคะ คุณอาคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร และมีโรคแมลงรบกวนบ้างหรือเปล่าคะ
ผมก็ฉีดไปแค่2 ครั้งนะครับเนี่ยผมก็ไม่ได้ฉีดไม่ได้ทำอะไรอีกเลยปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่อีกอะไรอีกก็ใครมาก็ชมว่าโอ้โหอ้อยสูงจัง ยาวจัง โรคแมลงของผมไม่มีครับไม่มี
สุดยอดมากเลยค่ะ แล้วของเพื่อนบ้านมีแมลงรบกวนบ้างไหมคะ แล้วเขามีวิธีการควบคุมยังไงบ้างคะ
เขาก็มีครับมีไอ้พวกหนอนเจาะลำต้นอะไรต่ออะไรนี่กินไส้ยังมีคืออย่างนั้นก็ต้องใช้ยาฉีดยาพ่นปล่อยไว้มันก็ กินหมด
โอ้โห คุณอาพอใจขนาดนี้ช่วยตัดให้หนูดูสักลำหน่อยได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
อ้อยของคุณอาลำใหญ่น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ ว่าแต่อ้อยพันธุ์นี้เขาเอาไปทำอะไรคะ
เข้าหีบครับทำน้ำตาลฮะเข้าโรงงาน
แล้วมันได้ราคาดีไหมคะ
ตันละ850
ต้องบอกว่าราคาไม่ธรรมดาเลยนะคะ แล้วคุณอาคิดว่าปีนี้จะได้ผลผลิตเท่าไหร่คะ
ผมก็กล่าวว่าอย่างนี้ก็ประมาณ ถึง25 ตันครับ ใครเขามาดูก็บอก25 ตันเนี่ย แน่ๆ
โอ้โห 7 ไร่ได้ 25 ตัน ผลผลิตดีต้นทุนต่ำแบบนี้ ปีนี้ต้องรวยเละแน่ๆเลยนะคะคุณอา เอาละค่ะ เราไปดูอ้อยทางด้านนู้นกันดีกว่า ไปกันเลยค่ะคุณอา คุณอาได้ผลผลิตดีขนาดนี้ช่วยบอกความประทับใจอะไรในตัวกรีนนาโนแคปซูลหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อพืชผักสวนครัวนะครับ ฉีดแล้วดีแน่ครับผลผลิตดีครับ แตกกอดีแตกต้นโอหน่อเยอะขึ้นเยอะเมล็ดก็ดีโอ้ดก อันนี้ผมใช้แล้วครับ ใช้ได้ดีแน่นอนครับ สำหรับของกรีนนาโนนะครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ แล้วคุณอาคิดว่าการทำเกษตรอินทรีย์มันดีกว่าเคมียังไงบ้างคะ
ก็เคมีเนี่ยคือ มันแพงครับมันแพงแล้วมันอันตรายกับสุขภาพเราแต่อินทรีย์เนี่ย มันไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเราแล้วก็ผลประโยชน์ก็ดี ใช้ได้ดีด้วยผมก็ใช้เนี่ยใช้อย่างเดียวเลยผมไม่เคยได้ใช้อย่างอื่นเลยเนี่ย ใช้ของกรีนอย่างเดียวราคาก็ถูกครับ
โอ้โห กรีนนาโนแคปซูลตัวเดียวเอาอยู่จริงไหมคะ คุณอาช่วยแนะนำเกษตรกรทางบ้านหน่อยได้ไหมคะ ว่าการใช้กรีนนาโนแคปซูลมันเห็นผลดียังไงบ้าง
ครับสำหรับเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวหรือเป็น ผลไม้อะไรก็แล้วแต่อ้อยอะไรก็ ขอให้ใช้นะครับดีแน่ๆครับ ผมรับรองครับเพราะผมใช้อยู่ครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยล่ะค่ะ กรีนนาโนแคปซูลนี่ดีจริงๆเลย คุณอาพนม confirm ค่ะ และวันนี้รายการของเราก็ต้องขอขอบคุณคุณอาพนมมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณอาได้ผลผลิตดีๆ เก็บขายได้ตลอดปีเลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชม กรีนนาโนแคปซูลนี่สุดยอดเลยนะคะ เพราะไม่ว่าจะใช้กับพืชชนิดไหนก็ได้ผลดีไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยู่แล้วก็รีบโทรสั่งกันเข้ามาเลยนะคะ ผลผลิตจะได้ดีๆ เหมือนของคุณอาเขาไงล่ะคะ เพราะของถูกและดีมีอยู่จริงสำหรับวันนี้รายการกล้าลองของดี หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ทำไปเลย โปรดักชั่น
โอ้โอระวัง คุณจะตกใจเพราะผลผลิตที่ดีขึ้นทันตาเห็น เพราะนาโนแคปซูลที่ใครว่าดี ใครว่าเด่น ต้องหลีกทางให้กรีนนาโนแคปซูล ผลิตภัณฑ์ที่เกษตรกรถูกใจทั้งคุณภาพและราคา ไม่ว่าจะใช้กับนาข้าวก็เม็ดใหญ่ รวงงาม ผลผลิตราคาดีกว่าใคร กับพืชไร่ที่ว่าใกล้ตายก็กลับฟื้นให้ผลผลิตทันตาเห็น กับพืชสวนยิ่งถูกใจ ช่วยเพิ่มผลผลิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ พูดเลยว่าถ้าได้ใช้ระวังไว้ คุณจะตกใจกับผลลัพธ์ที่ได้คือ เงินในกระเป๋าที่เพิ่มขึ้นมากมาย แค่วิธีง่ายๆ กับกรีนนาโนแคปซูล เพียงแกะเม็ดและผสมกับน้ำตามอัตราส่วน ที่ระบุไว้ข้างขวด ฉีดพ่นให้อาหารทางราก ลำต้น และใบ เพียงเท่านี้แค่ 5 วันเห็นผลเปลี่ยนแปลงชัดเจนแน่นอน จะรออะไร ไม่พิสูจน์ไม่ได้แล้ว แล้วคุณจะรู้ว่าของถูกและดีนั้นมีอยู่จริง
พวกปุ๋ยก็ไม่ได้ใช้มาก พวกสารเคมีพวกยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ไม่มี ผมไม่ได้ใช้ รู้สึกว่ามันเขียวดี แล้วราคาถูก แล้วก็ใช้ง่ายมาถึงก็ผสมใส่ถังแบกฉีดไล่เลย เพราะว่าไม่ต้องไปคนแบบตัวอื่นต้องคนให้เสียเวลาใช้ง่าย ดูรวงก็ใหญ่ แล้วแต่กอ มันลมแรงก็ไม่ค่อยล้ม คือว่าใช้ได้อะยาตัวเนี้ย ไอ้แคปซูลตัวเนี้ย ข้าวนี่มันจะเขียวเสมอนะแล้วรวงข้าวที่จะออกมาเนี่ยรวงมันจะใหญ่ แล้วน้ำหนักดีคือว่าเมล็ดลีบมันไม่ค่อยมีอะพูดง่ายๆพอมันก้มปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือง เสมอเลย แล้วมันจะเขียวใบตั้ง ผมอยากจะให้เกษตรกรที่ชาวไร่ชาวนานะครับ ให้หันมาใช้กรีนอย่างผม ใช้แล้วดีราคาก็ถูกผลผลิตก็เพิ่มขึ้นคนที่ยังไม่เคยใช้อยากให้ลองมาใช้ดูใช้แล้วจะต้อง ไม่ผิดหวัง ข้าวได้มาก100 ถังได้ต่อ1ไร่ผมใช้มาแล้ว
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็เคยซื้อเอามาฉีดครั้งหนึ่งอ้อยมันจะแตกหน่อมันจะเยอะกว่าเก่า ปีที่แล้วนี่อ้อยมันจะไม่ค่อยมีหน่อ พอมาปีนี้หน่อมันขึ้นเยอะกว่าเก่า พอเราฉีดเขาไว้เพราะว่ามันงาม เขียวดีแล้วก็โตดีลำนวล ลำใหญ่ แม้แต่ฝนแรกก็ยังเขียวอยู่ ข้างไร่เขามาดูว่าเออแกทำยังไงทำไมถึงอ้อยแกเขียวจัง ก็เลยบอกเขาว่าใช้ไอ้นี่แหละ คือว่าป้าตัดอ้อยแล้วก็ป้าว่าจะลุต่อทิ้งซีก็เอากรีนนาโนไปฉีดก็เลยไม่ต้องลุค่ะเพราะว่าขึ้นแตกหน่อดี เขียวโตไวมันก็ เขียวดีค่ะใบงาม มากเลย ผลผลิตก็ดูน่าถ้าแล้วจะเป็นหัวดี เพราะว่าฝนมันแรงมาก แต่ก็ยังโตนะคะ ใบมันเนี่ยจะไม่เป็นจุดจะเขียวอยู่ตลอดเวลาชอบมากเลย ราคาก็พอดี แล้วก็ลดต้นทุนกันในการซื้อปุ๋ยเคมีช่วยเหลือเราตรงที่ว่าเราจะได้มีเงินไป ทำอย่างอื่น ส่งลูกเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ทำให้ของเราดีด้วย
โปรโมชั่นว้าวว้าวกรีนนาโนแคปซูล 20 แคปซูล ปกติ 3,000 บาท ลดเหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้น กรีนนาโนชนิดน้ำ 4 ขวด ปกติ 3,960 บาท ลดเหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้น 20 สายแรกต่อวันเท่านั้น จัดส่งฟรี โทร